สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ คลิปนี้เจอกันเช่นเคยนะครับ กับแนวทาง 3 ลาวในรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ เมื่อคืนนี้วันที่ 7 นะครับพี่ๆ 7 เดือน 5 2567 เนาะ 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยมาอย่างพระเอกเลยนะครับลาวสามัคคีเนาะมารูดศูนย์แล้วก็ตัวเน้น 0660 นะครับพี่ๆก็ให้ 0 กับ 4 รูด0เนาะผลที่ออก 760 กับ 87 นะครับ ของเราก็ นะครับถ้าเกิดใครจับวินเนาะจับวินเลขที่ผมให้ไปเนี่ยแตก 3 ตัวนะครับพี่ๆใครรูดที่0นะครับเข้าไปที่ 0660 นะครับพี่ๆมาตัวเจาะแล้วก็สายรูดนะครับ พอรอบต่อไปนะครับลาวสามัคคี VIP ให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 144 กับ 51 7 ไม่มานะครับใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 51 นะครับมาเป็นเพียงแค่เลขเด่นนะครับลาว VIP ให้ 3 กับ 7 ผลที่ออก 6 5 5 1 6 นะครับรอบนี้ก็หลุดไปเนาะ มาเบิ้ลแบบนี้ก็ โอกาสมาเลขเราก็ยากขึ้นนะครับเนาะถ้ามาเบิ้ลแบบนี้ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันในรอบ VIP นะครับเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่ลงแนวทางช้านะครับ เป็นบางรอบเนาะพี่ๆเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไว้ว่าผมทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ลาวสามัคคีผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 5 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 5 นะครับผม 50 56 58 90 96 98 3 ตัวนะครับ 956 นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 56 58 90 นะครับพี่ๆเนาะ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ลาวสามัคคี VIP ได้เลข 3 กับเลข 9 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 9 91 94 95 31 34 35 3 ตัวนะครับ 391 นะครับผม ส่วนลาว VIP นะครับพี่ๆลาว VIP ผมให้ไปที่เลข 0 กับ เลข 4 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 01 05 06 41 45 46นะครับ3ตัวนะครับผม405นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับแนวทางนะครับทุกๆแนวทางนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่ๆสมาชิกชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ขอให้พี่ๆสมาชิก มาเด้งๆปังๆในตัวเน้นตัวเจาะนะครับก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ